สวัสดีครับผมอยู่กับช่องเสสันรถแห่ภูสิทธิ์ออนทัวร์ครับ วันนี้พามาชมนะครับผมการใส่ประตูกันครับ นี่ครับ
ที่ไม่เป็นครั้งใครกินใส่เลย ใส่ใส่ตัวที่เป๊ะได้ แน่
อันนี้ทำประตูเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับผม เดี๋ยวพามาชมการเปิดประตูกันครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูการปิดประตูกันครับผม นี่ครับ ปิดประตูได้แล้วครับ มีประตูแล้วครับผมเดี๋ยวเราก็จะพาไปชมนะครับท้ายหมุนกันครับผม ไปกันเลยครับ นี่ครับเปิดแล้วครับผม ท้ายหมุนครับท้ายหมุน อาจจะมืดหน่อยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ อาจจะมืดนะครับผม อันนี้ชนเหล็กที่วางไว้ข้างบนนะครับ ธรรมดามันเปิดได้สุดเลยครับแต่นี้ติดเหล็กที่ช่างวางไว้ข้างบน นี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้พาชมใหม่ครับ นี่ครับ ถ่ายหมุนแล้วครับ หรือว่าตู้หมุนกันนะครับ นี่ก็ประตูครับผมตอนนี้ปิดประตูกับเอ่อหมุนหมุนหมุนกลับคืนแล้วครับนี่ครับเดี๋ยวจะอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับผมก็ฝากติดตามชมรถแห่ภูสิทธิ์มิวสิคออนทัวร์ด้วยครับ สิบสองล้อครับผมสวัสดีครับ